จบลงแล้วความรักที่ดูยิ่งใหญ่ จบลงไป พร้อมกับคำร่ำลา ของเธอไม่มีเหลือ ความรักที่ดูเลิกเลือ เมื่อตัวเธอ นั้นเดินจากฉันไป สุดกำลังจะดึงเธอไว้ เมื่อตัวเธอ ต้องการจากไป มันเหมือนมีใคร เอามีดมากรีดใจฉัน โอ้ที่รักอย่าจากฉันไป อยากอ้อนวอนให้เธอกลับมา ขอแค่เพียงตัวเธอย้อนมาให้ก้มลงกราบตีนก็ยอมถ้าหากว่าเธอไป และชีวิตนี้จะเหลือไว้เพื่อใคร มันไม่มีความหมายอยู่อยู่ไปก็เหมือนคนไม่ใช่คน ถ้าหากว่าเธอไปกับหัวใจ มันคงจะแหลกแล้วปีปน เพราะมันสุดจะทานทน เมื่อเห็นคน ที่รักกำลังจะ ไป ชาลีดาดาดา ชาลีดาลีดาดานานานา สุดกำลังจะดึงเธอไว้เมื่อตัวเธอต้องการจากไป มันเหมือนมีใคร ใครเอามีดมากรีดใจฉัน โอ้ที่รักอย่าจากฉันไป อยากอ้อนวอนให้เธอกลับมา ขอแค่เพียงตัวเธอย้อนมาให้ก้มลงกราบตีนก็ยอมถ้าหากว่าเธอไป และชีวิตนี้จะเหลือไว้เพื่อใคร มันไม่มีความหมายอยู่อยู่ไปก็เหมือนคนไม่ใช่คน ถ้าหากว่าเธอไป กับหัวใจ มันคงจะแหลกแล้วไปปน เพราะมันสุดจะทานทน เมื่อเห็นคนที่รักกำลังจะ ไป ชาลีดาดาดา ชาลีดาดาดานาโอ้โห กับบทสุดท้าย ก็ดึงเธอไว้ไม่อยู่ แค่อยากให้รู้ ว่าฉันนั้นเจ็บขาดใจ อยากให้เธอกลับมาให้ทำอย่างไรก็ได้ ใจก้มลงไป กราบตีนเธอก็ยอม ขอเพียงเธอกลับ มา เธอกลับมา โอ้ โอ้ เธอกลับมา